สวัสดีจ้าแสงเดือนกบิกณสาวดอุดินิมซีริท่อมีีมาขายตแกงยูสสาขาข้างกับพี่น้องว่าพนักงานเพิินไปพอดีเด็กกำกับเครื่องนะค,ะ,คะประมาณสองอาทิตย์ค่ะเลี้ยต้องมาทํานาทีแท่นเพิินค่ะสาวจนค่ะจะมาเบิงกันนะคะพี่น้องมารุนกันนะจ้าว่ามนีสาวดอุดรนิสซิริสมีลูกค่าบอภาวาช่วงนี้นะคะมันเป็นช่วงที่เด็กหน่อยปิดเทิ่มลรกเลียนปิดเทิ่มค่ะประมาณสามอาทิตย์ บรูวาห้าสิมีลูกค้าบอแต่ว่าถังแต่ทีท่ปิดเพิ่มไม่ดีกับเพจไทย,ยอดขายของห้าลดลงค่ะมณุนมันเป็นกับมันแก่เชสาอดาอนจีนไทยก็แกงได้ทาไวินี้พี่น้อง thank you สำหรับเครื่องดื่มได้ค่ะเครื่องดื่มห้องสิ่งคายได้ค่ะน้ำอัดลมเอ่อห้องสิขงายสามแฟงหาซิคค่ะแล้วก็น้ำเปลา่นาน้ำเปล่าแบบมีการแล้วก็บแมีการห้องอัดรมสามแงหาซิพื้นกันค่ะแล้วก็ส่วนที่เป็นเบียร์เบียร์ห้องสิขงายขวดและซีแฝงค่ะแล้วก็เครื่องดื่มน้ำหวานมะม่วงน้ำมะพร้าวน้ำบิ้นจีห้องสิ่งคายกระป๋องและซีแฟงคร่บพี่น้องเพราะมันเป็นของอินพอร์ตค่ะ สำหรับมุ้มนีเด้ค่ะก็เป็นมุ้มสำหรับโควิดค่ะลูกค้าเข้ามากกะสามารถใส่น้ำยาคาเชื่อได้เลยค่ะค่ะลูกค้าต้องการค่ะ

Das ist okay, ja. Ja. das ist Ja. Brauchen Sie werden Gut. Dann

Ist, es ist zwar nett, alle Ferien haben so, wenn man etwas braucht, die man einen Termin beim Augen anzustellen. Was? Oh, nichts am 9.8. Das oh, okay. ist ja unglaublich. Ja, wie gut das ist. Ja, das ist halt so meine Stärke. <laughs> ist das okay für Sie? Ja.

สำหรับมุ่เทียนทาง,งนาากสิเป็นมุ่มของผลิตภัณฑ์กันชงค่ะพี่น้องแล้วพร้งงเาพีงแ่สนบเนเีไม่ใช่อกไปเี่นผลิตภัณฑ์้คงมเทีก่เพราะว่าอนเฟรนเียน่แล้วสิสี่

สำหรับมื้อนี้ได้ค่ะสาวอุดรสวีทเฮดข้าวแกงมาขายทั้งหมด4เมนูค่ะเมนูแรกได้ค่ะเมนูของแกงก็สิเป็นแกงแดงไก่ค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวอุดรเนีสวีทเฮดแกงแดงไก่ใส่ฝักทองใส่ถั่วเขียวแล้วก็ามะเขือพ่วงแค่ดแล้วก็คนราเบนค่ะใส่ผักสียางเลยค่ะ สำหรับเมนูที่2เป็นเมนูผัดเนื้อค่ะเป็นเมนูผัดเนื้อน้ำพริกเผาด้วยค่ะข้าใส่พริก3สีแล้วกะ็หอมหัวใหญ่ลวกะ็แครอทค่ะสำหรับเมนูเจมื้อนีสาวิดุดรสวิตเฮดผัดผัก,ผก,ผกรวมมิตรค่ะมื้อนี้กงง่ายๆค่ะก็มีแครอทกะลําละกะ็ข้าวโพดค่ะส่วนเมนูที่4ค่ะที่ขาดบ่ได้ค่ะจะต้องเ็ดทุกมือก็คือ เมนูไก่สเตะค่ะไก่สเตะกับแอดนูดซอสกับน้ำซอทสทวริสงค่ะพี่น้องอันนี้ก็ขายดีเป็นที่หนึ่งค่ะุดเอซันุดเอซันมานยบุกตันย้ยเซนรัมกนโอเคขมดีปาบ่อ้าวโอเคไปมีาบายจะมีแฟรยนอ नहीं एक नाए। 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 दो ही दिन आए। हम सेफ नहीं का, हम सेफ हम इनके बाते। हम सिर्फ कि पुलिस आता है, रिमाइंड, रोटेस्टर्ड नहीं दे। पुलिस? इन्हें आप रास्ते? ठीक है ना। क्योंकि ना Is it? Yes, is, is it good? Yes, No, it is good. it is. say, okay. i don't say, okay, okay. Okay, okay. you in มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ30ตารางเมตรค่ะสาวอุดรสวิตกะจัดสรรปันส่วนว่างโตะว่างเก้าอี้ว่างชุดบุฟเฟ่มุมโควิกเรล้ากะมุมสำหรับช่อนมีดส่อมค่ะพี่น้องตรงนี้ค่ะง่ายๆค่ะ ล้านนี้เดียวค่ะพี่น้องล้านนี้เดียวกะคาเซา,าวแพงๆค่ะพี่น้องคาซาพันสองร้อยพันสองร้อยหาซินี่แหละคะ่ะอันนี้คือว่ารวมอันนี้เป็นคอสเทจคือว่ารวมค่นนำห้อนแล้วก็เครื่องทำข้าวห้อนน้ำคะ่ะถนนหนท่ากับบอมมีค้นดิค่ะพี่น้องกะสังเกตว่าเขา,าเงียบอันนี้ขันห้อมอไปข้างนอกกะจะประมาณนี้คะ่ะ มเมกบภาพหนาล้านให้พ่อแม่พี่นอ้องเขาได้รับชมค่ะสิประมาณนี้ค่ะทางล้านก็สิเป็นล้านขายยาล้านขายเครื่องสำอางค่ะฟังตรงกันข้ามกัเป็นห้างขายของของโคบค่ะและถนนที่เขาเห็นเนี่ยเป็นเอินบาซูเกอร์สตราเซ่กัเป็นถนนหลักของมูบานข้ามค่ะ สำหรับถูกสาขาของร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยาด้วยค่ะกระสุนนี่สติ๊กเกอร์คล้ายๆกันนี่แหละค่ะพี่น้องกระสีลักษณะคล้ายๆกันค่ะเกือบถูกสาขาเลยค่ะราคาถูกสาขาของร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยาด้วยค่ะพี่น้องกระสุนี่สติ๊กเกอร์ของผลิตภัณฑ์กันชงค่ะเพราะว่าถูกสาขาของร้านขายข้าวแกง จะมีผลิตภัณฑ์จากกันช่วงว่างขายค่ะก็สิมีหม้อหุงข,งขา้าวชุดบุฟเฟ่แล้วกะ็แคปเชียร์แล้วก็ทีรูดบาร์ค่ะมีแค่นี้ละค่ะสำหรับ้านขายข้าวแกงเจ้าพระยาทุกสาขาค่ะ,คะกะ็จิมีลักษณะคล้ายๆกันใกล้เคียงกันค่ะแล้วการลูกค้ากะสิงย่างข้ามานี่ก็จะไม่เจอชุดบุฟเฟ่ทันทีเลยค่ะ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าค่ะ,คะกาจัดลานให้มันแบบว่าเหมาะสำหรับการใส่งานค่ะ,คะเห็นบ่ค่ะโลง่งต่อมานี้ค่ะ So, ist, ist das Ist es scharf? Nein, heute ich... nicht scharf. Das ist bei so dem okay. okay, können wir hier ein bisschen, ein bisschen Gemüse mitreißen? Einmal, nach. Einmal, mitreißen. Das los. Ja.

เนตังไดค่ะมาสไลด์สาวดอนฮิสวีทขายโคแกนเนติงไดค่ะมือดีแต่คนข้านเงียบนิดนึงนะคะเนาะแล้วก็มีลูกค้าที่เพิ่นประสงค์ที่ว่าพอต้องการออกกองแบบนมี้ค่ะคุณตากับคุณยายหลายคนด้วค่ะก็ว่าก็ต้องการออกกองค่ะแสดงว่าเพิ่นก็ต้องเล่นโซเซียนเลยค่ะเพิ่นก็จไดู้ว่าเออเขากำลังถ่ายวิดีโอยู่ค่ะแต่ก่เป็นงานค่าก็ขอโทษเพิ่นไปก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้กับมือดีอย่างหลายเด้ค่ะ ฝากกดติดตามชอม่อง u t u b e สาวอุดรอิสิิทได้เค่ะนผู้ใดคลาดคลิปที่พ่านมากอะ่ะสามารถเข้าไปเลือกหาได้เลยค่ะเลือกดูเลือกชมได้ค่ะสาวอุดรชื่นเฮ็ดไวหลายคลิปู่ค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า